เครื่องตัดหั่นมันฝรั่ง ตัวช่วยที่ทำให้การทำเฟรนช์ฟรายสามารถทำได้ง่ายๆที่บ้าน มาพร้อมคู่มือและแม่พิมพ์สำหรับกดตัดทั้งแบบไซส์เล็กและไซส์ใหญ่ สามารถทำได้ง่ายๆโดยใส่ตัวกดที่ด้านหลัง จากนั้นใส่ตัวพิมพ์ตัดไว้ที่ด้านหน้า แล้วนำมันฝรั่งเผือกแครอทหรือผักที่ต้องทำเป็นเส้นใส่ลงไป จากนั้นใช้แรงกดออกมาจนเป็นเส้นเฟรนช์ฟราย โดยสำหรับแม่พิมพ์ใหญ่สามารถใช้กับมันฝรั่งหรือผักที่มีเนื้อแข็งได้ ส่วนแม่พิมพ์เล็กแนะนำให้ใช้มันฝรั่งหัวเล็ก หรือจะตัดแบ่งครึ่งก็ได้ค่ะ แต่ทางที่ดีให้ใช้ผักเนื้อไม่แข็งมากอย่างเช่นแตงกวาจะดีกว่าค่ะ ชิ้นส่วนสามารถเช็ดล้างทำความสะอาดได้ แค่ถอดสลักและดึงออก พิกัดสินค้าอยู่ด้านล่างค่ะ